Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ พร้อมใจกันต่อสู้โรคระบาด ไทเป นิวไทเป เข้าสู่การเฝ้าระวังระดับ 3 ศูนย์บัญชาการการแพร่ระบาดกลางประกาศ 10 ข้อควรปฏิบัติหากสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด-19 รัฐบาลให้ความสำคัญกับสุขภาพของแรงงานต่างชาติ พร้อมแปลข้อมูลข่าวสารหลากหลายภาษา พ่อแม่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เตรียมรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระบาดภาคเหนือของไต้หวัน ประกาศหยุดเรียนทุกโรงเรียน พร้อมใจกันต่อสู้โรคระบาด ไทเป นิวไทเป เข้าสู่การเฝ้าระวังระดับ 3 การแพร่ระบาดของโรคระบาดโควิด-19 ได้กลับมาระบาดในไต้หวันอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ได้เข้าสู่ช่วงการแพร่กระจายเชื้อในชุมชน ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคระบาด ประกาศเปิดตัวมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคระบาด ยกระดับการป้องกันโรคระบาดของเมืองนิวไทเป เมืองไทเป เป็นระดับ 3 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 พฤษภาคม หากจำเป็นต้องออกจากบ้าน ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา รวมทั้งห้ามรวมกลุ่มเกิน 5 คนในห้อง และเกิน 10 คนในที่สาธารณะกลางแจ้ง ศูนย์บัญชาการการแพร่ระบาดกลางประกาศ 10 ข้อควรปฏิบัติหากสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด-19 การแพร่ระบาดในท้องถิ่นไต้หวันยังคงระบาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายคนจึงกังวลว่าจะทำอย่างไรหากได้สัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่ได้ติดเชื้อแล้ว โดยศูนย์บัญชาการการแพร่ระบาดกลางประกาศ 10 ข้อควรปฏิบัติ โดยจัดทำประกาศขึ้นในรูปแบบภาษาจีน นอกจากนี้ยังมีฉบับภาษาอังกฤษ และภาษาอินโดนีเซีย รวมถึงภาษาเวียดนามและฉบับภาษาไทยด้วยเช่นกัน เพื่อให้ชาวต่างชาติสามารถค้นหาแหล่งข่าวเกี่ยวกับข้อมูลการแพร่ระบาดของโรคได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น รัฐบาลให้ความสำคัญกับสุขภาพของแรงงานต่างชาติ พร้อมแปลข้อมูลข่าวสารหลากหลายภาษา เพื่อตอบสนองการยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดในเมืองไทเปและเมืองนิวไทเป กรมตรวจคนเข้าเมืองได้เปิดตัววิดีโอการป้องกันการแพร่ระบาดหลากหลายภาษา และสนับสนุนให้แรงงานต่างชาติที่เคยเดินทางไปยังเขตว่านหัวหรือบริเวณใกล้เคียงโดยรอบไปที่สถานคัดกรองเพื่อตรวจการคัดกรองโดยด่วนแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ข้อมูลการรักษาพยาบาลจะไม่มีการแจ้งหน่วยงานตำรวจและสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ระหว่างระยะเวลานี้ก็จะไม่ถูกการสอบสวนลงโทษโดยหน่วยงานการรักษาความปลอดภัย โดยให้แรงงานต่างชาติมาทำการเก็บตัวอย่างการตรวจโรคหรือวางแผนการรับการรักษา กรมตรวจคนเข้าเมืองยังร่วมมือกับรัฐบาลกลางในการตรวจสอบสถานบันเทิงร่วมกับตำรวจเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด พ่อแม่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เตรียมรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระบาดภาคเหนือของไต้หวันประกาศหยุดเรียนทุกโรงเรียน การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในประเทศกำลังร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วและการติดเชื้อในชุมชนกำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก ซึ่งศูนย์บัญชาการการแพร่ระบาดประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ถึงวันที่ 28 พฤษภาคม ทุกโรงเรียนทั่วไต้หวันมีมาตรการงดการเรียนการสอนที่โรงเรียน รวมถึงสถาบันกวดวิชาต้องให้ความร่วมมือกับมาตรการนี้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ผู้ปกครองยังสามารถยื่นขอใบลาการพักร้อนรักษาโรคระบาดได้ และนายจ้างควรอนุญาตให้ลาได้ โดยรูปแบบการเรียนการสอนจะเปลี่ยนไปใช้วิธีการเรียนรู้ที่บ้าน การสอนทางไกล และชั้นเรียนแบบวิดีโอ